ภัยด้วยนะวันนี้ไม่ทันจริงๆ เข้าไปในที่นั่งสวดมนต์ไม่ทัน นะตอนนี้กำลังทำ ชั้นวางของ นะชั้นวางของเพื่อที่จะวางนะจะเก็บของในครัวนะทั้งหมดเนี่ย นะใส่เข้าไปในตู้ให้หมด นะแล้วเดี๋ยวก็ จะนะเชื่อมเหล็กทำเป็นฝาปิดนะเป็นประตูเลื่อนนะสองชั้น เป็นประตูแบบเลื่อนเข้าหากัน เพราะว่าของเนี่ยมากมายเยอะแยะจริงๆในโรงครัวเนี่ยรกมากมายจริงๆนะส่วนใหญ่จะเป็นอุปกรณ์สำหรับ บวชเณรภาคฤดูร้อนนะแล้วก็อุปกรณ์สำหรับ จัดปฏิบัติธรรมนักเรียนเด็กๆเข้าค่าย แล้วก็โยมสวดมนต์วันอาทิตย์นักเรียนเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ นะตรงนี้จะเป็นโรงครัว นะซึ่งของเนี่ยมันเยอะแยะจริงๆนะซึ่งถ้าจะวางอยู่อย่างนี้มันก็รกเต็มไปหมด นะก็จึงทำเป็นชั้นวางของขึ้นมานะเดี๋ยวเราคงต้องสวดมนต์กันตรงนี้เลยนะโยมนะวันนี้ นี่ก็เพิ่งจะ เพิ่งจะ ขันน็อตเข้าไปเมื่อสักพักนี้ แล้วก็ต้องขอบคุณพระเบิร์ตพระเบิร์ตพระดุล นะมาช่วยกัน แต่ก็ทำอยู่รูปเดียวอยู่หลายวันอยู่เหมือนกัน แผ่นเนี่ยหนักมากเลย แผ่นวีว่าบอร์ดที่เป็นพื้นเนี่ยหนักมาก ก็ต้องมาตัดทีละทีละแผ่นทีละแผ่น ขอบใจอาจารย์สมนึกที่ให้ยืม ตู้เชื่อม แล้วก็หินเจีย เดี๋ยวเราสวดมนต์ตรงนี้กันเลยนะโยมเนาะ ตรงที่ทำงานนี่แหละ <laughs> วันก่อนตกบันไดก็ลักษณะแบบนี้ ขึ้นไป ตั้งบันไดไม่ถูกตำแหน่ง ก็เลยมีอาการจะต้อง เสียหลักกันเล็กน้อย อ่านะโยม <coughs> นะวันนี้ เดี๋ยวเราก็ สวดมนต์กันตามปกติ แต่การสวดมนต์วันนี้ก็ขอให้นึกถึงว่า นะเรานะได้สร้างบุญสร้างบารมีร่วมกัน เวลาเราทำอะไรร่วมกันนะโยมมันก็ นะอย่างน้อยที่สุดนะใจเรามันก็ยังมีมิตรที่ดี นะเรียกว่าเป็นกัลยาณมิตร นะมีมิตรที่ดี เมื่อมีมิตรที่เป็นกัลยาณะ นะก็คือมิตรที่รักมิตรที่ดีมิตรที่เจริญ นะก็จะทำให้ชีวิตนั้นเจริญไปด้วย นะก็ การทำงาน ในช่วงที่โควิดมาแบบนี้ ออกไปไหนไม่ค่อยจะได้ นะก็อาศัยการเดินจงกรมนั่งสมาธิสวดมนต์แบบหนักๆมากๆดีเหมือนกัน นะแล้วก็อาศัยการทำงานให้อยู่กับตัวเอง ให้จิตมันเป็นสมาธิได้ก็ดี ทำงานไปจิตมันก็อยู่กับปัจจุบันดีเหมือนกันนะโยม ทำงานไปตั้งสติไป นะบุญไม่ได้อยู่ที่วัดอย่างเดียวนะโยมบุญมันอยู่ที่สติ นะบุญอยู่ที่การเจริญสติเห็นรูปเห็นนามเห็นการเกิดดับ บ่อยๆนะเห็นการเกิดดับบ่อยๆเห็นธรรมชาติของ จิตที่ มันมีภาวะของการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ในสรรพสิ่งทั้งปวง นะเมื่อเราได้เห็นบ่อยๆมันก็จะกลายเป็น จิตมันก็จะไม่ค่อยแยแส จิตมันก็ไม่ค่อยจะกระโตกกระตากไปเมื่อเจอเรื่องที่มันเป็นทุกข์บ้างเป็นสุขจนจิตมันขึ้นสุดลงสุด เอานะวันนี้ก็ ทำงานแล้วยังไม่สามารถจะไปในที่สวดมนต์ได้ นะมีกากน้ำตาล นะกากน้ำตาลนี่ก็เดี๋ยวจะ เอาไปหมักทำจุลินทรีย์นะเศษอาหาร นะเปลือกผลไม้บ้างเศษอาหารเล็กๆน้อยๆนะก็ใช้กากน้ำตาลเนี่ยผสมเข้าไป นะ ใส่เข้าไว้ในถังแล้วก็ทิ้งเข้าไปก็จะเป็นปุ๋ยเป็น ทำเป็นจุลินทรีย์ลดต้นไม้ได้ บัดนี้ขอเราทุกท่านตั้งใจ สวดมนต์ไหว้พระโดยพร้อมเพรียงกันนะโยมนะ อิมินาสการเรนะ พุทธังปูเชมะ อิมินาสการเรนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินาสการเรนะ สังฆังปูเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ กราบสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ กายเยนะวาจายะวเจตสาวา พุทเทกุกัมมังปะกตังมยายังพุทโธปฏิคันหตุอจยันตังการันตเรสังวริตุงวะพุทเท ด้วยกายวาจาใจหากข้าพเจ้าล่วงเกินไป ในพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าจะสำรวมระวังในการต่อไป กายเยนะวาจายะวเจตสาวาธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิคันหตุอจยันตังการันตเรสังวริตุงวธัมเม ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี ที่ข้าพเจ้าล่วงเกินไปแล้วในพระธรรมข้าพเจ้าจะสำรวมระวัง ในพระธรรมในการต่อไป กายเยนะวาจายะวเจตสาวา สังเคกุกัมมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคันหตุอจยันตังการันตเรสังวริตุงวสังเค ด้วยกายก็ดีวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี ที่ข้าพเจ้าล่วงเกินไปแล้วในพระสงฆ์ ข้าพเจ้าจะสำรวมระวังในพระสงฆ์ในการต่อไป โยมว่าตามนะ ข้าพเจ้า ประมาทพลาดพลั้ง อาจล่วงเกินไว้ ในพระรัตนตรัย ด้วยกายวาจาใจ ข้าพเจ้า จะตั้งใจสำรวมระวัง ไม่ให้พลาดพลั้งในการต่อไป ในพระรัตนตรัยทั้งปวง สาธุ ข้าพเจ้า ขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งวงวานญาติมิตรสนิทกัน ทั้งคนเคยร่วมรักสมัครใคร่ ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด ข้าพเจ้า ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ขออานุภาพแห่งบุญกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญแล้วนี้ จงเป็นพระวะปัจจัย เป็นนิสัยตามส่ง ให้ข้าพเจ้า เกิดสติปัญญาญาณ ไวยชาญฉลาด ทุกภพทุกชาติ ตลอดชาติอย่างยิ่ง จนถึงความพ้นทุกข์ คือพระนิพพานเทอญ สาธุ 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 โยมตั้งใจรับพรกันนะ วันนี้ นะก็กำลังทำงานค้างอยู่ เดี๋ยวขอทำงานต่ออีกสักนิดหนึ่ง นะก็เลยพาโยมสวดมนต์ในครัวตรงนี้ซะเลย นะก็อย่า ถือโทษอย่าว่ากัน นะเวลาแต่ละวันก็ไม่ค่อยจะพอจริงๆยังมีเรื่องอื่นที่ต้องทำอีกเยอะแยะนะวันนี้เมื่อเช้า ก็ไปร่วมประเมินโรงเรียนพระราชทานของโรงเรียนสตรีประเสริฐศิลป์ นะเรามีนักเรียนทั้งชายหญิงม หนึ่งถึงม หกรวมกัน หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ คน ก็มีคณะประเมินมาจากจังหวัด มาจากจังหวัดปราจีนบุรีสระแก้ว มาประเมินเพื่อที่จะเป็นโรงเรียนพระราชทาน นะวันนี้คณะกรรมการโรงเรียนก็ไปกันครบคณะครูก็อยู่กันครบเด็กๆนักเรียนก็มาแสดงความสามารถ แล้วก็ได้ คณะกรรมการก็ได้ตรวจ บูธต่างๆเกณฑ์ประเมินต่างๆเพื่อที่จะได้ เข้าสู่ การได้รับโรงเรียนพระราชทานในอนาคต ในช่วงเช้านะช่วงบ่ายนี้ก็ทำงานอยู่ตรงนี้ครึ่งวันและเมื่อสักพักนี้ก็ ไปวัดท่าเส้น นำต้นไม้ไปเพื่อที่จะไปปลูกที่วัดท่าเส้น อาจารย์สมนึกให้ต้นปรงยักษ์นะปรงใหญ่มากเลย ความกว้างตั้งกับสองวา นะนำไปปลูกที่วัด นะใครมีต้นไม้มีอะไรก็รับบริจาคหมดเลยตอนนี้ต้องการให้วัดมีต้นไม้เยอะๆนะไม่ใช่เป็นไม้ประดับสวยงามนะเป็นไม้โตๆไม้ที่จะให้ร่มเงา นะต้องการให้วัดเนี่ยร่มเงาร่มรื่นด้วยต้นไม้เยอะๆเนี่ยอย่าง ต้นอย่างนี้ก็ดีนะนะนะชอบมากๆเลยเนี่ยต้น ต้นตองนะจังหวัดตราดเขาเรียกต้นตอง นะเป็นไม้ป่าไม้ที่ขึ้นแบบที่ทรายๆแบบธรรมชาติธรรมชาติป่าๆของเขา เอานะตั้งใจรับพรโดยพร้อมเพรียงกัน สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีริสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏ ทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง สาธุ ธรรมะเล็กๆน้อยๆก่อนที่จะได้จากกันในค่ำคืนนี้ เห็นบันไดก็นึกถึงว่าอย่ารอให้บุญบันดาลนะโยมแต่ขอให้ใช้บุญเป็นบันได ค่อยๆสร้างบุญด้วยศีลสมาธิปัญญาไต่ระดับขึ้นไปอย่าไปอ้อนวอนอะไรใครอย่าไปอ้อนวอนไปขอโน่นขอนี่ นะไปขออะไรต่างๆมากมายซะจนธรรมชาติที่เป็นศักยภาพของมนุษย์หายไป นะขออย่าเอาบุญบันดาลอย่ารอให้บุญบันดาลแต่ขอให้สร้างบุญให้เป็นบันไดเข้าไว้ เห็นพัดลมนะก็ขอให้นึกถึงว่า มีแฟนเยอะนะอาตมาก็มีแฟนอยู่สองแล้วโยมแฟนที่พูดถึงก็พัดลมนี่แหละ นะคนที่จะเป็นแฟนกัน ก็จะต้องให้ความเย็นให้ความสุขสบายต่อกัน เมตตาต่อกันแม้นบางครั้งอาจจะต้องร้อนนะข้างหลังมีมอเตอร์พัดลม นะเบื้องหลังความเย็นความสบายของความ ความรักที่จะเป็นแฟนกันนะก็ต้อง อาจจะต้องร้อนหน่อยเพื่อให้เกิด ความเย็น ต้องอดทนร่วมกันชีวิตครอบครัวก็จะไปรอดหรือนึกถึงพ่อแม่พ่อแม่ก็เป็นแฟนของลูก นะก็คือให้ความเย็น กับลูกๆแต่เบื้องหลังความเย็นก็มีมอเตอร์ที่ต้องร้อนจัดนะหมุนอยู่ข้างหลังลูกๆทุกคนก็พึงให้ความรัก นะเห็นหลอดไฟที่ขาดไปนะไม่ติดนะเปิดสวิตช์แล้วไม่ติดแต่ว่าสองดวงนี้อีกดวงหนึ่งติดดวงหนึ่งไม่ติด ก็ขอให้นึกถึงว่าชีวิตของเราทุกคนตอนนี้ก็ยังมีแสงดี บุญยังดียังมีแสงสว่างของชีวิต วันหนึ่งที่บุญหมด นะถึงคราวที่บุญหมดถึงคราวที่ตกทุกข์ได้ยากลำบาก ก็คงจะต้องอับแสง งั้นวันนี้ช่วงมีแสงก็ใช้แสงให้เป็นประโยชน์ให้เต็มที่เต็มกำลัง และวันหนึ่งถ้าหมดแสง นะก็คงจะต้องอยู่ในอีกภาวะหนึ่ง งั้นช่วงบุญหมดน่ากลัวนะโยมวันนี้ ใช้บุญต่อบุญ นะใช้แสงไฟและสร้างประโยชน์ นะจากแสงที่เกิดขึ้น ให้เป็นประโยชน์ร่วมกัน นะก่อนที่จะหมดแสงในอนาคตพอถึงคราวบุญหมดชีวิตก็น่ารันทดอยู่เหมือนกัน นะมองเห็น หินเจียที่เจียเหล็กได้ แต่มันก็สึกกร่อนไปทุกวันในขณะที่มันกำลังทำให้เหล็กเรียบ แต่เขาก็ สึกกร่อนไปทุกวันหินก้อนนั้นก็เป็นลักษณะแบบนั้นจริงๆ ทุกอย่างที่เราใช้ไปปากที่กำลังพูดไปเสียงที่กำลังเปล่งไปมือเท้าที่กำลังทำความดีทุกวันนี้มันก็กำลังเสื่อมสภาพไปสู่ความแก่ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นฉะนั้น ใช้มันให้เต็มที่ ใช้อย่างมีสติใช้อย่างเฝ้าระวังไม่ให้เขา หมดไปเร็วเกินไป แต่ก็เพื่อให้เกิดประโยชน์ก็จำเป็นต้องใช้ แต่ใช้อย่างมีสติ ถ้าเจียไม่ดีก็จะแตกกระเด็นนะเข้าหูเข้าตาเข้าหน้าด้วย นะตาบอดกันมาเยอะมือขาดกันมาเยอะเพราะหินเจีย แต่ก็ ก่อนที่เขาจะพังไปก็ต้องใช้อย่างมีสติ นะเพื่อที่จะให้ได้เกิดประโยชน์ ร่างกายนี้ก็เช่นเดียวกันก่อนที่จะพังจะแตกจะหายจะตายกันไปก็ใช้ประโยชน์ให้เต็มที่เต็มกำลัง ทุกอย่างก็เป็น ธรรมะซ่อนอยู่มากมายแล้วแต่เราจะพิจารณาและนำไปใช้ ก็ขอบใจญาติโยมมากๆนะที่ติดตามฟังธรรมะด้วยกันทุกวันทุกวันนะบางช่วงอาตมาก็เวลาไม่พอจริงๆ ก็ต้องขออภัยที่บางวัน นะเป็นคลิปวิดีโอพักๆหลังๆนี่ก็จะน้อยลง แต่ก็จะเป็นข้อคิด นะคำที่มีสาระมีประโยชน์ เพื่อให้กำลังใจ ให้ได้ เป็นประโยชน์ร่วมกันอย่างเมื่อตอนกลางวัน ก็อาจจะเป็นตอนเช้าสักเรื่องหนึ่งตอนเที่ยงสักเรื่องหนึ่งก่อนที่จะทำงานภาคบ่ายก่อนที่จะทำงานภาคเช้าแล้วกลางคืนก็ส่งเข้านอนประมาณนี้ นะก็อาจจะเป็นข้อคิดนะด้วยคำที่แบบว่าฟังแล้วมันสะดุดหู นะเช่นเมื่อตอนเพลก็พูดถึงเรื่องว่า ตอนเที่ยงนะ เกือบบ่ายโมง ก็พูดถึงว่าแพ้บ้างก็ได้นะถ้าชนะแล้วมันไม่สบายใจ แพ้บ้างก็ได้นะ ถ้าชนะแล้วมันเกิดความวุ่นวายประมาณนี้ บางทีไม่ต้องชนะเสมอ อยู่ยังมีความสุข อย่างไม่ต้องชนะบ้างก็ได้ นะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ มาตาปิตุคุณังอหังวันทามิ ครูอุปชาอาจาริยคุณังอหังวันทามิ สาธุ นะเด็กๆที่เรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์นะลูกๆเด็กๆก็ อาตมาก็สั่งปิด นะสั่งปิดเรียนจากที่เรียนกันมายี่สิบกว่าปีตั้งแต่สมัยรุ่นแม่เขามาถึงรุ่นลูกแล้ว นะนี่ก็ปิดมาสองปีแล้วโยมเพราะว่าเอาปิดมาปีกว่าๆตั้งแต่โควิดมารอบแรกก็ปิดยาวมาเลยบอกเด็กๆหยุดก่อนแล้วกันเนาะ นะของเราไม่ใช่การเรียนภาคบังคับเราเรียนเฉพาะวันอาทิตย์มาเรียนธรรมะกัน นะก็บอกว่าหยุดสักพักหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวโควิดแบบว่าเข้าที่เข้าทางอาจจะเป็นอีกปีสองปีแหละ ก็ค่อยมาพบกันใหม่ นะในธรรมะ ที่เราได้เรียนกัน เพื่อที่จะนำไปใช้ในชีวิต นะก็ขอทุกท่านมีความสุขมีความเจริญอายุมั่นขวัญยืนสุขกายสบายใจด้วยกันทุกทุกท่านหลับนอนยังมีสติ พร้อมจะใช้ชีวิตต่อในวันพรุ่งนี้ใครที่กำลังเป็นทุกข์ไม่ต้องทุกข์มากนะโยมนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เช้าแล้ว เจริญพร นะมีเสียงลั่นๆนู่นก็ ร้านค้าหน้าวัดนะโยมนะอย่าตกใจ สาธุ